สวัสดีค่ะ แป้ง Kirari TV ค่ะ คลิปนี้มาแบบด่วนๆเลยนะคะ เพราะว่า POLA Wrinkle Shot สูตรใหม่นะคะ ได้วางขายในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมๆกับที่ญี่ปุ่นเลย แล้วก็เปิดตัวไปนะคะ เมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ซึ่งในสูตรใหม่นี้บอกได้เลยว่า research แน่นอีกแล้วนะคะ ข้อมูลจากแลบแบบแน่นๆ นี่ใช้เวลาในการอ่านทำความเข้าใจสักระยะหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าศัพท์ยากมากนะคะ ก็คลิปนี้นะคะต้องเอาสรุปมาให้ฟังเลยแบบง่ายๆเลยค่ะ จะได้แบบเข้าใจง่ายๆนะว่าในสูตรใหม่เนี่ยมันแตกต่างจากสูตรเดิมยังไง มันดีขึ้นยังไงนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลย ใครที่ยังไม่รู้จัก POLA Wrinkle Shot นะคะ อันนี้คือหน้าตาแพ็กเกจสูตรเดิมนะคะ มันคือเซรั่มลดเลือนริ้วรอยที่ดังมากๆจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ในหลาย ๆ ประเทศค่ะ เรียกว่าเป็นเซรั่มที่พลิกวงการความงามของโลกก็ว่าได้นะคะ ด้วยการฉีกกฎเดิมๆ คอนเซปต์เดิมๆในการลดเลือนริ้วรอย เพราะว่าเขาได้ค้นพบแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยริ้วรอยเนี่ยจุดเริ่มต้นในการที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากอะไร และเขาก็สามารถคิดค้นสารตัวหนึ่งนะคะ ที่เข้าไปยับยั้งกระบวนการนั้นได้ที่ชื่อว่า New One ค่ะรุ่นแรกนะคะเขาใช้เวลาในการพัฒนาแล้วก็วิจัยเนี่ยมากกว่า 15 ปีเลยนะคะ กว่าจะออกมาเป็น product ตัวนี้นะคะ และเป็นเครื่องสำอางชิ้นแรกนะคะ ที่ทางการญี่ปุ่นเนี่ยให้การรับรองว่าสามารถลดเลือนริ้วรอยได้จริงค่ะ จากสูตรเดิมนะคะ ผ่านมา 4 ปีนะคะ มาสู่สูตรใหม่นะคะ มีจุดที่น่าสนใจมากๆนะคะ ทั้งเรื่องเทคโนโลยีส่วนผสมนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัส ต่อไปนะคะบ้างจะพูดถึงจุดที่แตกต่างจากสูตรเดิมนะคะ อาจจะมีศัพท์ที่ยากสักนิดนึง แต่อันนี้คือกรองมาให้แบบง่ายที่สุดแล้วนะคะ คือตัวเทคโนโลยีของเขานะคะ เปลี่ยนไปค่ะ ก็คือในครั้งนี้นะคะ เขาจะทำงานแบบ 3D Dynamism Theory นะคะ คือเป็นการทำงานแบบ 3 ฟังก์ชัน อย่างแรกเลยนะคะ คือส่วนผสมใหม่ที่ชื่อว่า IC Unit 1 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นการสร้างพื้นที่พิเศษแบบดูแลแบบเร่งด่วนนะคะ เหมือนกับการที่เราสร้างห้อง ICU ให้กับบริเวณริ้วรอยของเรา ซึ่งเจ้าสารตัวนี้เนี่ยจะไปเพิ่มปริมาณของ Chondroitin Sulfate ค่ะ ก็จะทำให้การรักษาริ้วรอยของเราเนี่ยเห็นผลได้ไวมากยิ่งขึ้นถึง 2 เท่า เมื่อเทียบกับสูตรเดิม สรุปก็คือสารตัวใหม่นะคะ จะไปเสริมการทำงานของ New One ทำให้โฟกัสที่ริ้วรอยได้ดีมากยิ่งขึ้น ทำให้เห็นผลได้รวดเร็วแล้วก็มากกว่าในสูตรเดิมค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ นอกจากสารใหม่ที่เพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ สารตัวเดิมที่เป็น Hero Ingredient อย่าง New One นะคะ ก็เป็นเวอร์ชันอัปเกรดแล้วค่ะ ซึ่งจะเข้าไปยับยั้งการย่อยสลายของ Neutrophil Elastase นะคะ หรือว่าสารที่มันก่อให้เกิดริ้วรอยในผิวหนังชั้นในของเราเนี่ยได้มากกว่าเดิมถึง 48% ข้อที่ 3 นะคะ ในสูตรใหม่นี้นะคะ จะมีการเสริมกระบวนการการสร้างเส้นใยผิวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Hyaluronic Acid หรือว่าคอลลาเจนนะคะ
ด้วยส่วนผสมใหม่ที่ชื่อว่า Age Liquid ค่ะ
ก็จะประกอบไปด้วยสารสกัดจากต้นไทม์ป่านะคะ แล้วก็สารสกัดจากนมผึ้งค่ะ สรุปก็คือในสูตรใหม่นี้นะคะ เป็นการอัปเกรดส่วนผสมเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ บวกกับเพิ่มส่วนผสมใหม่ที่เสริมการทำงานของส่วนผสมเดิมเข้ามาด้วยนะคะทำให้มันเห็นผลมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งจากการทดลองของ Lab POLA นะคะ ก็ใช้อาสาสมัครที่ญี่ปุ่นนะคะ กว่า 1,600 คนนะคะ ก็สรุปได้ว่าเห็นผลได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ไวยิ่งขึ้นถึง 2 เท่าค่ะ มาดูที่หน้าตาแพ็กเกจกันบ้างนะคะ หน้าตาของเขาก็เปลี่ยนไปแล้วนะ จากสูตรเดิมที่เป็นโทนน้ำเงินส้มนะคะ แต่ว่าในสูตรใหม่นี้นะคะ เป็นหลอดสีส้มเมทัลลิกแล้วนะคะ ดูแบบทันสมัยน่าใช้มากๆนะคะ แล้วก็เนื้อเซรั่มอันนี้เนี่ยถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาปรับให้ใช้ได้ง่ายขึ้นเยอะมากนะคะ ไม่หนืดแบบเดิมนะคะ สามารถเกลี่ยได้ง่ายค่ะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงวิธีการใช้กันบ้างค่ะ เพราะว่าหลายคนใช้ผิดนะคะ เจ้า Wrinkle Shot ตัวนี้นะคะ เขาจะมีเทคโนโลยีในการที่ดึงสารเข้าสู่ผิวของเรา ด้วยความชุ่มชื้นในผิวของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะใช้จะต้องบำรุงผิวของเราให้ชุ่มชื้นก่อนนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำตบหรือว่าโลชั่นนะคะ แล้วก็จะตามต่อด้วยเซรั่มนะคะ ที่เป็นแบบเนื้อแบบ liquid ที่เน้นความชุ่มชื้นต่อก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยทา Wrinkle Shot ค่ะ ปริมาณที่ใช้นะคะคือ 1.1 เม็ดข้าวญี่ปุ่นค่ะ เกลี่ยขึ้นนะคะไม่ถูไปมานะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนหางตา หน้าผาก ร่องแก้ม หรือว่าคอค่ะ จากที่บ้างใช้สูตรเก่ามานานหลายปีนะคะ นี่ก็โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ 1 หลอดเนี่ยจะใช้ได้ประมาณสัก 4 เดือนค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้แบบหลายจุดมากๆ มันก็ลดลงตามนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ไม่อยากให้ลังเลอยากให้รีบซื้อตอนนี้ เพราะว่าเขามีเซ็ตเปิดตัวอยู่ค่ะ ซึ่งมันคุ้มมากๆ แล้วก็ limited ด้วยนะคะ ปกติเนี่ย Wrinkle Shot หลอดหนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ 20 กรัม 5,000 บาท ราคาเท่าสูตรเดิมเลยนะคะ แต่ว่าในเซ็ตเปิดตัวนี้นะคะ ก็คือจะได้ของรวมทั้งหมดมูลค่า 7,800 บาทเลยทีเดียวคุ้มมากๆนะคะ ก็จะมี Wrinkle Shot 20 กรัมนะคะ BA Lotion 8 มิล 2 ชิ้นนะคะ BA Milk 8 มิล 2 ชิ้น แล้วก็ BA Eye Zone Cream อีก 2 กรัมนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะคือจ่ายในราคา Wrinkle Shot ขวดเดียวแต่แบบได้ของแถมเยอะมากๆนะคะ อันนี้รีบไปเลยนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ แล้วก็เข้าใจเนาะว่าสูตรเดิมกับสูตรใหม่แตกต่างกันยังไงนะคะ ใครที่เป็นแฟนสูตรเดิมอยู่แล้วนะคะ สูตรใหม่ต้องไม่พลาดค่ะ โอเค คลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ